สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ผมพ่อยอดวอน 99 ก็ได้พาท่านผู้ฟังมาที่วัดอภิสิทธิ์แมงม่วงนะครับ ขณะนี้ก็อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็มาแล้วนะครับ มีการมาเตรียมงานในมื้อนี้นะครับ ตอนนี้เป็นรอบเย็นๆ แล้วนะครับ เพิ่นก็มาทำนะ ห่อองค์ปู่ศรีสุทโธและย่าปทุมมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็ผมที่พาตามมาดูนะครับ ตามผมมานะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับเด้อ กดติดตามให้แน่นะครับ ก็พามาเบิ่งนะครับ การเตรียมงานในรอบค่ำ ทั้งอาจารย์ฤาษีเพิ่นก็มาแล้วนะครับ ครับ ขณะนี้ก็การเตรียมงานในรอบค่ำนี่ก็เป็นสิครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ ครับ แล้วก็อาจารย์พญานาคเพิ่นก็ว่ามาแล้วครับ พญานาคก็มาแล้วนะครับ ปู่พญานาคมันลงบนฟ้านะครับ ก็คือเห็นนี่นะครับ ก็เป็นเมฆลอยมานะครับ ว่าหลวงปู่และองค์ย่าเพิ่นมาแล้วนะครับ ก็คือเห็นนี่นะครับ
พรางตา ครับ เป็นลายพราง
ครับ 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 ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ถ่ายให้เห็นนะครับ ก็เป็น ปรากฏการณ์ที่
ครับผม
สำคัญนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็เพิ่งได้มาเห็นนะครับ ครับ การเตรียมการก็ลักษณะนี้นะครับเนี่ย ทางด้านหน้าเขาก็องค์หลวงปู่ศรีสุทโธและย่าปทุมมาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็มาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ การเตรียมการไว้ก็ลักษณะนี้ครับเนี่ย คือเห็นนี่แหละ ก็เป็นรูปองค์ปู่ศรีสุทโธและย่าปทุมมานะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ครับ ก็ลักษณะนี้ครับเนี่ย ครับ ครับ ทั้งสององค์เลยนะครับ องค์ปู่องค์ย่านะครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ ทั้งบนฟ้านะครับ อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็ว่ามาแล้วนะครับ คงเห็นนะครับ เป็นรูปองค์ปู่องค์ย่าบนก้อนเมฆเลยนะครับ ก็มีในบริเวณนี้แหละครับ ที่วัดอภิสิทธิ์ม่วงนี่แหละนะครับ ว่าเพิ่นมาแล้วนะครับ อาจารย์ฤาษีเพิ่นวาจั่งซั่นนะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่การรูปภาพก็คือเห็นนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้แหละนะครับ การกระทำการเตรียมการของวันที่ 3 นี่ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็มาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ องค์ปู่ศรีสุทโธและองค์ย่าศรีปทุมมาก็ลักษณะนี้นะครับ ก็สมบูรณ์แล้วนะครับ เรื่องข้างด้านขององค์พระประธานทางด้านทิศใต้นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย ครับ ผมไม่ได้ถ่ายทำให้เห็นนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ มื้ออื่นก็จะมีการบวงสรวงนะครับ ครับ ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย คือเห็นนี่แหละครับ
เดี๋ยวเขาก็ปลุกอยู่นี่ตลอดครับ เบิ่งเด้อ จนฮอด 6 โมง
ครับ
เขาสิส่องครับ มื้อนี้ความอื่นเขา
ครับ นี่อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็ว่าจั่งซั่นแหละว่า ปู่ย่ามาแล้วนะครับ อยู่บนฟ้าเป็นก้อนเมฆนะครับ เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ลักษณะนี้ครับนี่เพิ่นก็ว่าจั่งซั่นนะครับ ครับ ครับ ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นจะดันมานี่มันครับ เมฆนี่
ครับ ครับ
เดี๋ยวเขาจะดันมันตรงกลางนี่หมดครับ เนี่ยมันขึ้นอยู่แถวนี้เห็นบ่
เออ
ถ้าอย่างอื่นสิโล่งหมดเลย
เห็นแต่เป็นวงเป็นวงไว้นี่ล่ะ
เออ ครับ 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 อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็ว่าซั่นแหละครับ ว่าองค์ปู่องค์ย่ามาแล้วนะครับ เป็นก้อนเมฆให้ปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะครับ ก็คือเห็นนี่แหละ ผมก็ได้ถ่ายให้เห็นนะครับ เพิ่นก็อยู่ในบริเวณนี่นะครับ บ่อยู่ไกลเด้ ทางอื่นบ่มีนะครับ ครับ ครับ เออ ทั้งบนหัวเลย บนศีรษะเลยนะครับ เออ ว่าเพิ่นองค์ปู่องค์ย่ามาแล้วนะครับ ครับ ทางด้านล่างนี่ก็อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ กับปู่ศรีสุทโธและย่าปทุมมาก็เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ มื้ออื่นก็มีการบวงสรวงนะครับ จัดเคียงบวงสรวงนะครับ ก็คือเตรียมคือเห็นนะครับ ก็ลักษณะนี้เนี่ยก็ ครับ ก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆนะครับ บนท้องฟ้านะครับ
นี่ไหมครับ
แม่นบ่จง
แม่นครับ
แม่นแล้วแม่นบ่เออ
ครับ
อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็บอกซั่นนะครับ
เออ เพิ่นก็
แม่นอยู่
ครับ
นี่
ครับ ครับ
ครับ นี่ล่ะนี่ เสียนปู่ย่าครับ เดี๋ยวนี้เป็นแบบขึ้นจะเบิ่งดีๆเด้อ
เป็นเหลี่ยมแม่นบ่
เออ จะเบิ่งดีเด้อ
ครับ ครับ ครับ
จริงครับ
เอา ผมสิถ่ายภาพให้เห็นเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็ว่าซั่นนะครับปู่ย่าเพิ่นมาแล้วนะครับ
เบิ่งเด้อ เด้อเสียนพัน
ครับ
ไฟ
ครับ โอ้ เสียน เสียนนะ
เขาสิปกให้เจ้าวนอยู่นี่
เออ
ไฟเป็นรูปเป็นร่าง
ก็สิอยู่ในบริเวณนี้แหละครับ หม่องอื่นบ่มีนะครับ เออ ก็ลักษณะนี้ครับ นี่พิจารณาเบิ่งนะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ อันนี้เฮาก็มีมาแล้วนะครับ ก็ได้เห็น ถ่ายให้เห็นนะครับ ก็ลักษณะนี้ครับ
ทางอื่นมันสิแปน
เออ ทางอื่นแปนนะครับ อยู่ในบริเวณนี่นะครับ องค์ฤาษี องค์ปู่ก็มาแล้วนะครับ ทางด้านนี้ว่า อาจารย์ฤาษีเพิ่นว่าเป็นเศียรนะครับ เศียรแหลมๆขององค์ปู่องค์ย่านะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับ เนี่ย ครับ ก็เห็นแล้วนะครับ มื้ออื่นนี่ก็มีการรำครับ มีการรำถวายนะครับ มีนางรำหลายท่านนำกันนะครับ มีแต่นางรำระดับเงินล้านนะครับ ที่มามื้ออื่นนะครับ ครับ มื้ออื่นก็มีนางรำระดับเงินล้าน มาหลายคนหลายท่านนะครับ ก็นี่นะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับ นี่ก็เป็นนางรำ รำบวงสรวงในมื้ออื่นนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ก็มีหลายนางด้วยกันนะครับ ทางด้านบนก็เป็นลูกของพระอาจารย์นะครับ อาจารย์เจ้าอาวาสประจำวัดนี่นะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นอาจารย์ฤาษีนะครับ เนี่ยก็เห็นชัดๆเลยนะครับ มีแต่นางรำระดับเงินล้านนะครับ ที่มารำบวงสรวงมื้ออื่นนะครับ ขอเชิญนะครับเด้อ มื้ออื่นนี่ก็มาเบิ่งมาเห็นนำกันนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย อันป้ายทางด้านนี้นะครับ ก็เป็นระดับของนางรำระดับเงินล้านคือกันนะครับ ก็มีหลายนางนำกันนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นอาจารย์ฤาษีนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสนะครับ พระอาจารย์สมัย จันทสาโรนะครับ ในป้ายเชิญร่วมทำบุญบวงสรวง สร้างองค์ปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมานะครับ ในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็เริ่มเวลา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา พบกับนางรำบวงสรวง นางรำหลักเงินล้านนะครับ ที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง ก็คือเห็นนี่แหละครับเนี่ย ครับ ผมก็ได้มาถ่ายทำให้เห็นนะครับ มื้ออื่นนี่ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ ขอเชิญนะครับเด้อ มาร่วมเบิ่งเห็นนำกันนะครับ นี่ก็เห็นแล้วนะครับ นะครับ ผมได้ถ่ายทำให้เห็นทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะครับ เป็นป้ายนะครับ เป็นป้ายเชิญชวนนะครับ การร่วมบวงสรวงนะครับ ก็ขอเชิญนะครับเด้อ นางรำมีรับเงินล้านนะครับ เดี๋ยวรำบวงสรวงมื้ออื่นนะครับ ครับ ทางด้านหน้าประตูโขงนี่ก็เป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ทั้งสองข้างนะครับ ครับ ก็นี่ก็เป็นองค์ที่อยู่ทางด้านตะวันตกนะครับ เป็นองค์สีเขียวนะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ รักษาคุ้มครองโพยภัยนะครับ ที่มาเกิดขึ้นมีในวัดอภิสิทธิ์หนองม่วงนะครับ ก็ได้ขอเชิญนะครับ สององค์นะครับ มารักษาทางด้านหน้าประตูนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นองค์ทางด้านตะวันออกนะครับ นะครับ ก็คนละสีนะครับ นี่ครับ ก็เห็นแล้วครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่รักษาคุ้มครองโพยภัยในวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ อันนี้คือป้ายนะครับ ป้ายบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผู้ใดมาก็บูชาก็อ่านคาถาไทยมีครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อะลัง สุคะโต นะโมทายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา พัดภูริโต เวสสะพุทธะพุทธัง อะลังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นี่ครับ นี่คำบูชานะครับ ของท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปรารถนาสิ่งไหนก็จะได้สมความปรารถนานะครับ เห็นแล้วนะครับเนาะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ เข้ามานี่ก็เป็นหลวงปู่ศิวลีนะครับ ก็เป็นปู่ที่ทรงคุณมหาลาภนะครับ เป็นพระมหาลาภนะครับ แล้วก็ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภก็มาขอกับนำท่านหลวงปู่ศิวลีนะครับ เป็นพระมหาลาภนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับเนี่ย ก็ลักษณะนี้อยู่ทั้งประดิษฐานอยู่ทั้งด้านข้างของทั้งทิศใต้ขององค์พระประธานนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับนี่ ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย ครับ เอาในตอนนี้นะครับ ทั้งบนท้องฟ้านะครับ ก็มีการ อาจารย์ฤาษีมันก็บอกว่าเป็นพญานาคนะครับ นี่คือเห็นนี่ครับนี่บนท้องฟ้านะครับ ผมก็ได้ถ่ายให้เห็นนะครับ มีเมฆลอยมาเกาะกลุ่มกันอยู่ในตรงวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย คือเห็นนี่แหละ <laughs> ชัดเจนแล้วไหมครับนี่ ครับ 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 อ้าว สาธุ สาธุ ก็บ่เคยเห็นเนาะ ครับ เดี๋ยวนี้ก็ปู่ก็มาแล้วนะครับ คุณองค์ย่าก็มาแล้วนะครับ อันอาจารย์ฤาษีเพิ่นบอกจังซั่นนะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็เป็นรูปเกล็ดนะครับ บนท้องฟ้านะครับ ก็แปลกนะครับ เพราะว่าก็บ่เคยเห็นนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย ผมได้ถ่ายทำให้เห็นนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย ทั้งบนท้องฟ้านะครับ ทั้งเป็นเศียรก็มีนะครับ เป็นรูปเป็นร่างนะครับ
ตาพุ่นน่ะ ตาเป็นเรียงเม็ดเลย ตาตะวันออกพุ่นน่ะ
ตาตะวันออกปะครับ <laughs> ครับ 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 ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย เพิ่นอยู่ทั้งอื่นบ่มีนะครับ นี่ก็มีอยู่แล้วนี่แหละครับนี่ คือเห็นนี่แหละนะครับ ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์พอสมควรนะครับ ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย มื้ออื่นก็มีการบวงสรวงนะครับ ก็ขอเชิญนะครับเด้อ มาร่วมนะครับ ทำพิธีบวงสรวงองค์หลวงปู่ศรีสุทโธนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งองค์ย่าศรีปทุมมานะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ก็การเตรียมการเตรียมงานก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย ครับ ก็คือเห็นนี่แหละนะครับ พอได้เตรียมงานเพิ่นก็มาแล้วนะครับ อาจารย์ฤาษีเพิ่นก็วางสั่นนะครับ บนท้องฟ้าเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เป็นองค์ของพญานาคนะครับ ทั้งสองนะครับ มาเลย ทั้งนี้เพิ่นว่าเป็นเศียรครับ ทั้งนั้นว่าเป็นดวงตานะครับ ก็คือเห็นนี่นะครับเนี่ย เห็นแล้วนะครับเนาะ ความมหัศจรรย์ ความพิเศษก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิชัดเจนกว่านี้นะครับ ดังนั้นก็ผมก็ได้มาถ่ายทำให้เห็นนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับ นั่นก็ในคลิปนี้นะครับ ผมพอยอดวอน 99 ก็ขอยุติในการถ่ายทำไปแต่เพียงส่ำนี้นะครับ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ